รถยนต์บนโชว์รูมมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ City Hatchback Turbo ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปีเลย หรือจะเป็น City Turbo ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%เหมือนกันค่ะ หรือจะเป็น Civic Turbo คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99%ผ่อน 4 ปีค่ะ หรือจะเลือกผ่อนแบบสบายๆ สไตล์ Double Smile ค่ะ อยู่ที่เดือนละ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
11,221 บาทค่ะ Civic e:HEV นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.99%หรือเลือกผ่อน
今日は自分らしく
สบายๆค่ะเพียงเดือนละ
ご機嫌に過ごしたい。
11,869 บาทค่ะ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
และสำหรับรุ่นพี่ใหญ่ของเรา CRV Turbo ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
一つ二つ選ぶように
0%เลยหรือถ้าเป็น CRV e:HEV นะคะดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่
身にまとったSNS のおかげで
0.99% ค่ะ
幸せの種を得る。SNS のせ
และพิเศษสุดๆค่ะ กับกิจกรรมทดลองขับรับเสื้อฟรีสุดคูลๆนะคะสำหรับลูกค้าที่มาทดลองขับรถยนต์ Honda ทุกรุ่นค่ะ รับเสื้อสวยๆไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Honda นะคะ สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ